สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นะครับ ลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับนู่นฝั่งทางนู้นนะฝั่งลาวนะ จากประเทศลาวนะครับจะออกทุกๆคืนนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับสามทุ่มครึ่งของทุกคืนทุกคืนเลยนะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆคืนทุกๆคืนเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมกันได้เลยนะครับอ่า วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับลาว วี ไอ พี นะออกสามทุ่มครึ่งนะครับเด่นสอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่นะครับเน้นที่สองกับสามนะครับส่วนสี่ใครชอบก็จัดไปนะครับสอง สาม สี่คู่กับห้า หก เจ็ด แปดนะครับตามนี้เลยนะครับอ่าคู่เจาะของเขาก็มี อืม สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สามนะครับ ส่วนสองก็ ห้าสองสองห้าหกสองสองหกเจ็ดสองสองเจ็ดแปดสองสองแปดนะครับตัวรองก็คือสี่นะครับอ่าใครชอบเลขสี่ก็จัดไปนะครับอ่าห้าเจ็ด แปดนะครับห้าเจ็ดแปดนะประมาณนี้นะครับคู่เขานะ อ่าเราก็มาดูกันคราวนี้เราเน้นที่สามใช่ไหมเราก็มาดูสายสามนะครับส่วนห้าเป็นตัวรองเอ้ยส่วนสองเป็นตัวรองนะครับประมาณนี้สี่ก็เป็นตัวรองนะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับ อันเน้นที่สามก็สามตรงนี้นะครับอ่าส่วนสองกับสี่ในตรงนี้นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับอันนี้คู่วินของเขานะครับวินนะอันนี้นะอันนี้คู่เจาะนะครับ ที่เหลือนั้นก็เป็นตัวรองนะครับใครชอบก็จัดไปเช่นเดียวกันนะครับ วินนะครับนี่นะอ่าอ่าสายรูดคราวนี้มาดูที่สายรูดก็คงจะรูดที่สามนะครับ <coughs> ตัวเด่นสองนะครับเป็นตัวรองนะอืม สามตรงนี้นะครับอืมส่วน ทั้งหมดนี้ก็คือลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี นะครับเด่นนะครับตามนี้เลยสามทุ่มครึ่งขอให้ได้เฮได้กรีดกันนะครับสามเด่นสุดนะจะจัดอะไรก็ขอให้มีติดสามไว้นะครับอืมติดติดสามไว้นะครับติดสามไว้เนี่ย ส่วน เอามันทำไมถึงแกว่งอย่างเงี้ยอ่า เอาหยุดแม่ กูบอกให้หยุดห้วยอืมหยุดแล้วต้องพูด ไม่เพราะมันถึงจะหยุด อ่าประมาณนี้นะครับ ตามนี้นะครับอืมตามนี้นะครับเอาอันนี้จะมาหมุนอะไรอีกล่ะบอกให้หยุดกูบอกให้หยุดเออเห็นไหมพอพูดว่ากูแล้วก็มาเลย หยุดเลยอืม อ่ะตามนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็คงจะมีเท่านี้นะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับโชคดีครับ